สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมครับเดินทางนะครับมาหาปู่ทุ่งฝน นะครับพามารับชมครับโค้งสุดท้าย นะครับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับงวดที่ผ่านมาเลขเด่นปูถือว่าแม่นนะครับปูเด่นให้สี่ นะครับเลขติดมานำกันหนึ่งหกนะครับแต่ว่าชุดจับคู่บ่เข่าท่านผู้ชม นะครับมีเข่ามีหลุด นะครับมาหาปูตั้งแต่ต้นงวดแล้วครับผมอ่ามื่อนี้เดินทางนะครับมาหาปูอีกรอบหนึ่งนะครับมาให้ย้ำโค้งสุดท้าย นะครับจะพามาถามปูว่าฝันดีบอ นะครับเอาจังเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะครับมารอบนี้ศาลาปูกระเทพื้นแล้วท่านผู้ชม นะครับศาลาปูเทพื้นแล้วนะครับปูว่าก็จะค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆท่านผู้ชมนะครับหาได้โชคได้หมานหาได้ทำบุญน้ำปู นะครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อืมไม่ได้มี
อยู่ดีไม่แห้งปูว่าเอาซาธุท่านผู้ชม
สาธุค่ะ
ไก่มือเขามาแล้วนะครับ แว่เขามาหาปู นะครับไม่ปูยำให้โค้งสุดท้าย พื้นศาลาเทแล้วตัวนี้ปู
นี่แล้ววันดิ
แล้วว่านมาปู
อืม
เทพื้นแล้วท่านผู้ชมนะครับโอ้
ไม่ได้ฟังฮอดลำหมอลำ
ศาลา
ได้เบิ่งฮอด
<laughs> หมอลำเพิ่นมางานไหนพอดี
เออได้เบิ่งฮอด แก้บนพุ่นแล้ว
โอ้
เออ
สามคณะสามกองเลยวันนี้เทปูนโอ้มาพร้อมกันเลยแหม
เออ นะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆ
เอ่อแก้บนเรียบร้อยปึ๊บก็ไปเทปูนเทปูนบ่พอเข้าบ่เทปูนมันแล้วหมอลำบัดมาทีนี้เอ้า
เออ
สะ
มือมื้อนี้มันแปลกๆเว้ย
สามคณะเลยบอกค่ะปู่
เออ
เออ
อืม
ปาด
มันมาแปลกๆเว้ยเนาะเอ้า
เอาท่านผู้ชม
มันจะเป็นหยังเป็นวันพุธ
เอาหาได้โชคน้ำปูนะท่านผู้ชมเนาะหาได้ทำบุญน้ำปูศาลาปูก็ยังท่านได้แล้วนะครับเพชรไปเรื่อยๆครับ
แปลก เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นแล้ววัน
อันนี้งวดที่ผ่านมานะปูงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา
ของเรา
เลขเด่นเลขวิ่งปูปูวงกลมไฮซี นะครับอ่า จับคู่ประมาณนะปูเนาะ มาแต่ซีเลขติดปูหนึ่งกับหกมานำกัน อืม หนึ่งหกโอ้บริจับ
เอาไหม
ปูให้ต้องงวดแล้ว
มันบ่มีมันก็บ่ได้ล่ะ
มีเปลี่ยนแปลงบ่ปู
มันบ่เข้า บ่เปลี่ยนแล้ว
ครับ อืม
เปลี่ยนมันหยัง
สอง
ใส่ใส่ใบเก่านี่บ่
นี่แหละปู
เอาใส่เลยเนาะ
หรือปูจะเขียนให้ไหมชุดสามตัวน้ำปู
เอาใส่นี่ก็ได้เด้น่ะนั่น
มันบ่จะบ่พอที่ปูเอาให้ปูเขียนให้ท่านผู้ชม จะได้ชุดสามตัวน้ำปูน้ำ ฝันดีบ่ปู
บ่ฟันดอก
คือว่าฝันเนาะปู่
สิมีอยู่ อืม ฟันยากยากว่ามันนอนมันเมื่อยล้า
เออมันเมื่อยล่างานบ่ปู
ปวดนั่นมันว่าเมื่อยเมื่อยงานเนาะมันปวดแต่ของมันเป็นตั้งคน
ครับ
ตั้งเป็นบก ปวดเส้นปวดเอ็นประจำแล้ววะ
อ้าวท่านผู้ชมปูเขียนให้ไหม นะครับ
ตัวเก่าหั่นล่ะ บ่ได้ตัดดอกแต่ เพิ่มเลข
เพิ่มเลขบ่ปู
บ่เพิ่มดอกหวะ
ให้ปูเน้นให้นำ
ให้สามตัวซื่อๆดอก
เพิ่มสามตัว
อืม
ครับ
นี่ไงล่ะ ลืม โอ้
สองกับเจ็ดท่านผู้ชม เลขติด สามสี่หกเก้า อ่า
สองสาม
สองสาม
สี่ห้าไม่คุยเนาะ
สองสี่ปปู
มัดไปดิ
ครับ
คุณมัดไปดิ แล้วก็
เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหกก็งามด้วยปูพ่อสอ
นั่นแล้วนี่นะอ้าวอันนั้นโอ้ยเจ้าภาพบอกนะ บอกพี่มักเจ็ดหกกันเจ็ดหกแล้ว เจ็ดเก้า เออออกแค่ละ
ครับ สามตัวตัวใดละปู
มักอยู่ ฮะ ตามตัวป่ะ บ่มีแน่นนะมีตัวติดเด้อ ขอเตียวเหล็กสลาข่อย
เลขซาลาปะปู
อืม
อืม
อ่า สามตัว
บ้านเลขที่ศาลาบ่ค่ะปู่หรือว่าจั่งใด
ครับ
บ่แม่นบ่แม่นเดี๋ยวขี้ดอกมันมีที่มาอยู่
ครับ
โอ
อยู่ในศาลานี่ละ
้
สามตัว
เอาปูชุดเน้นบาทนี่ นะครับ
นี่เนาะ
ให้ปูเน้นให้ท่านผู้ชม
อืม เน้นไปสามตัวเลยทีนี้
ครับ
มากอยู่นี่ เห็นทับผิดแล้วเนาะ ฮะ
สองสามก็ยังจะมาอีกบ่ปู
เอาไว้นั่นละเอาไว้นั่นละ
ครับผม
มักสองโอ้ให้ให้ให้
อืม เลขวิ่งสองสอง
ให้ข่อย เอาสิได้
วงเลขเป็นบ่ปู
อืมลงเลยนี่
โอ้
ข่อยมักสองละ
ปูเน้นสองท่านผู้ชม
มักสองละมักสองละ
สามตัวนี้ที่มามาแต่ใส่ปู
ฮะ มาจากศาลาคนละ
อืม
มีในในมาจากศาลาคนละ
มาจากซาร่าเอาแต่ว่าชุดสามตัวนี้บ่ติดใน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 ชุดนี้เนาะปูเนาะ
บ่มีบ่มี
บ่มีในชุดนี้
เออมันบ่มีหรอกแต่มันมันมามันมีมีเหล็กวิ่งมันอยู่
ครับ อ่า
นี่เด้เห็นบ่สองแล้วก็ศูนย์นี่เด้
โอ้
<laughs> ก็คง
อันนี้เป็นเลข
เออ
ปูว่าเลขซาร่าท่านผู้ชมมีที่มา ปูว่า
ในศาลาเฮานี่ละ
ในศาลานี่ละปูว่าบ่ต้องถามผู้ใดมักสามตัวหนึ่งสองศูนย์
ศาลา มันเป็นเหล็กฝันมันเหล็กฝันแต่ว่าเหล็กติดอยู่ในศาลาเฮานี่ละ
ครับ เก้าสองศูนย์เป็นชุดเดิมพี่น้องนะครับเป็นชุดเดิมแค่ว่าปูมีเพิ่มใหม่ เพิ่มชุดสามตัวให้นะปูเนาะ
ตัวให้ไป
นี่ครับเป็นชุดชุดเดิม
หาไฟมักนะ
ครับผม
มีคนมัก
ชุดเดิม อืม ปูเพิ่มชุดสามตัวให้
คน
อืม
บางเทื่อเพิ่นก็ มาแปลกๆเด้
ครับ
ในวัดในว่านี่มาแปลกๆเด้
ครับ อืม
มันเกิดแบบว่า คือจังกันไดล่ะคือจังว่าปาฏิหาริย์ก็แม่นเนาะบางทีเฮาก็ คิดไปคิดไปคิดไปคิดเนี่ยย่างไปย่างไปไปเห็นก็แม่น
ครับอืม
อ่าอุปกรณ์ของเห็นมาก็แม่นนั่นนะ
ครับ
อืมค่ะ
มันเรื่อยๆเรื่อยๆเราเลยพิจารณาเอา
อืม ครับ
เป็นเลขปาฏิหาริย์บ่ค่ะ
อืมแม่น
เอานะครับท่านผู้ชม อ่า
มันเป็นมันพรเป็นเรื่อย
วิ่งเด่นสองกับเจ็ดนะปูนะ
เออเด่นสอง
ปูปูมักสอง
อืม สองมักสอง
อ่า เลขติดสามสี่หกเก้านะครับเลขติดนี่ผู้ใดมักกระจับคู่ใส่กันเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ งวดที่แล้วมาหนึ่งหกมาน้ำกันนะครับเลขติด หนึ่งหกมาด้วยกัน อ่า นะครับปูจับคู่ให้ สองสามสองสี่สองหกสองเก้า เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้านะครับ ปูวงไห่ก็คือ สองหกเจ็ดหกกับสองสี่นะครับตัวร่องคือสองสามเจ็ดสาม สองสามคือจะมาดูมาใดเถอะละปู
กันไปก่อนละมันก็เห็นบ่มันมาซ้ำบ่เซาเห็นบ่เนาะ
อ่า
เจ็ดหกนี่มันก็ระระวังอยู่ได้เนาะเลขพศเนาะ
ครับ
คิดมักอยู่เด้
สามตัวหนึ่งสองศูนย์ เก้าสองศูนย์นะครับปูว่าเป็นเลขซาร่า อ่าหาผู้ใดมักชุดสามตัว นะครับ เอา นะครับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้ทำชมเด้อนะครับหาผู้ใดมักอืม บ่มักกระเบิงซื้อๆเนาะปูเนาะ
เออมันก็ไป
อ่าหรือผู้ใดหาอยากได้โชคน้ำปูหาได้โชค ส่งท้ายปี
ดีตั้งแต่ปีเก่าตอนรับปีใหม่
อ่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปูว่า
จ่อแล้วละ
อืม
ปีนี้มีสองงวด
อ่า
ทุกปีนี้มีสามงวดเนาะ
สุปีจะมีสาม
เอออันนี้มันเคลื่อนไปฮอดวันที่สองหมดสองมกราเนาะ
ครับเลื่อนเป็นวันที่สองมกราหกแปด
จ้ะปู่
เออ
อืม นะครับ
นะอ่าเพื่อมีได้สวก ตัวเอางวดนี้เด้ไปสลองปีใหม่เนาะ
ครับ
ค่ะ
บ่แม่นเอาสลองมันวันที่สามสิบไปสลองปีใหม่บ่ได้เด้มันบ่มีมันบ่ทันแล้วเออเอาต้องเอางวดนี่เอา
ครับตรงงวดนี้แล้วปู ครับ
ลำลำรวย
อ่า
สาธุค่ะปู่
ๆอืมช่วย
เน้นก็คือ สองสี่ สองหกเจ็ดหก
หกสองเจ็ดเจ็ดเก้าเออเจ็ดหก
เจ็ดหก อันนี้เจ็ดหกเขียนสองเทียวนี่ปูวนจะมาเจ็ดหกบ่
เออนั่นแหละนั่นละ ก็มันมันไม่มีส่วนอยู่เด้
อ่า
ถ้าเจ็ดมากก็เป็นหกหมดแล้ว
อ่า ปูให้สามตัวนํ
นั่นละ
นะครับสามตัวหนึ่งสองศูนย์เก้าสองศูนย์
มันไว้ สามตัวมันไปลงทุนหลายเนาะ
ครับ
ก็หน่อยๆบนอย่างเดียวเลยที
หาลอตเตอรี่ไว้ก็ได้นะท่านผู้ชมเด้อนะครับเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวนะปูเนาะ
สามตัว เออเลขท้ายสามตัว
พามาหามาเลขท้ายสามตัว
เป็นได้แล้ว
ครับผมอืมอันนี้ก็ชุดที่ปูให้ต้องงวดชุดเดียวกัน นะครับเน้นสองหกกับเจ็ดหกตัวเดียวกัน
ตัวตัวเก่า
อืม
ตัวเดียวกันไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ครับผม
เพียงแต่ว่าวงใหม่
ครับ
เพิ่มใหม่
อืม
เพิ่มตามตัวสิ
ครับ แต่ว่าบ่ฝันบ่ปู
บ่ฝันนะ
มีตัวมักในใจบ่ละปูงวดนี่
มากบ่
ถ้าบ่เกี่ยวในสูตรนี่เด้มีตัวมักในใจ
บ่บ่มักนี่อัน
มักตัวใดกับปู
นี่
อืม
โอ้บ่เขียนลงหรือวะ อันนั้น บ่มัก
ตัวมักกว่าปู
เออเอาไปเอาไปแล้ว
อืมสองศูนย์
อืมบ่คือหมู่ดอก
ท่านผู้ชมปูมักสองศูนย์ อืม เอา นะครับ
บ่คือหมู่
นี่แหละตัวมักปูว่า
ตัวมักเลยแหละ
สองศูนย์
ตัวมากก็อยู่นี่ละ ลองลองมาลอง
<laughs> เพราะว่าปูเด่นสองนะท่านผู้ชม ปูว่าเน้นสองวันนี้
ตัวนี้มันส่วนตัวดอกนี่สองศูนย์
อ่าสองศูนย์ปูว่ามักสองศูนย์ตัวเดียวคือสองศูนย์
นี่
อืม นะครับ
ส่วนตัวดอกตัวนี้มันนำสูตร
ครับ
แต่พอดีมาสองศูนย์พอมันมีติดสองแม่นว่าตัววิ่งมีแล้ว
ครับ อืม
แต่แต่ศูนย์มันมีในสูตรเด้
ครับ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเนาะ อ่าหาได้โชคน้ำปู อ่าหาได้ อ่าสั่งซาร่าน้ำปู
เออหามีบุญวาสนาจะสร้างร่วมกัน
อากราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม
สาธุสาธุ
นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ